นี่นะคะก็จะเป็นกล่องที่ทุกคนไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสีก็จะเป็นแบบว่า LGBT เล็กน้อยนะคะ นี่ด้านหลัง ค่อยออกมาลูก ค่อยๆออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่ง Hola สวัสดีค่ะ และตอนนี้คุณก็อยู่กับโมสนะคะ ที่ช่อง Catzilla Most นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย เดี๋ยวโมสจะมาเปิดกล่องรีวิวกันนะคะ ซึ่งกล่องนี้เลย Hola โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย นี่กล่องด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเทียนนะคะ เทียนก็คือภาษาจีนเนี่ยมันจะมีความหมายว่าท้องฟ้าหรือว่าสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็เลยด้านตรงกล่องตรงถุงเนี่ยนะคะ ของรุ่น Gucci เทียนเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆ ที่มาจากสวงสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยคิดว่าคนที่เป็นคนออกแบบเนี่ยน่าจะเป็นชาวจีนนะคะ ก็เลยมีชื่อนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้แรงบันดาลใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องด้านในกันนะคะ นี่แกะกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นกล่องที่ทุกคนไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสีก็จะเป็นแบบว่า LGBT เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเลยนะคะเปิดปุ๊บด้านในก็แบบนี้นะคะ ปกติ ตัวนี้นะคะจะเป็นชื่อรุ่นว่าเขาบอกแค่วัสดุอะว่ามันเป็นหนังไม่ได้เขียนชื่อรุ่นเอาไว้ไม่เป็นไร แต่จริงๆคิดว่ามันเป็นรุ่นเดียวกับSneaker Ace นั่นแหละ ก็ด้านในก็ไม่มีละ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถุงเป็นรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะด้านในนี่ถุงก็จะหยิบออกมาเป็นถุงที่ไม่คุ้นตาเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรองเท้ากุชชี่นะคะก็จะมาในถุงผ้าที่เป็น dust bag สีขาวครีมนะคะ เป็นสี off-white นะแล้วก็เขียน Gucci แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถุงเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า Gucci สีเหลืองแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวที่ออกแนว Exclusive เหมือนกันนะคะ ไม่ถึงขนาด Limited Edition แต่ว่าเป็นรุ่นที่ Exclusive ก็คือแพงกว่ารุ่น Sneaker Ace ปกตินั่นเองนะคะ นี่ด้านหลัง ค่อยๆออกมาลูก ค่อยๆออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งสองข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่เป็นตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคนละสีกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่ Gucci เขาชูขึ้นมาได้ประมาณคอลเลกชันหลังๆเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นที่โชว์ไม่ว่าจะเป็นตัวผึ้งนะคะ หรือว่ามังกรหรือว่า UFO เนี่ยก็จะมีเห็นในหลายๆ รุ่นหลายๆคอลเลกชันของ Ready to Wear ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเหมือน Sneaker Ace ปกติทั่วไปนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมังกรลายปักนะคะ ปักหมดเลยอยากให้ดูใกล้ๆอยากเห็นหรือเปล่านี่แล้วก็คุณสามารถถอดมันออกได้นี่แบบนี้นะคะ แต่ก็ถอดออกได้เลย สมมติว่าไม่อยากวันนี้รู้สึกว่าอันนี้มันเวอร์ไปอ่ะโหไม่อยากใส่เลยก็ถอดออกมาได้นะคะ ก็ใส่เป็น sneaker Ace ปกติได้ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายน้ำเงินแดงนะคะ จริงๆมันจะมีทั้งสีเขียวแดง แล้วก็มีสีน้ำเงินแดง ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนคู่ sneaker Ace ปกตินะคะ ความ Exclusive มันมีมากกว่านั้นค่ะ เจ้าตัวลวดลายต่างๆ แบบนี้ค่ะมันสามารถเล่นได้คือเราสามารถไปซื้อเฉพาะเจ้าตัวนี้นะคะ มาเพิ่มได้ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนลงไปในรองเท้าของเรานะคะ ก็จะได้เหมือนแบบเราได้รองเท้าคู่ใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถูกใจมากแล้วก็น้ำหนักเนี่ยโอเคเลยนะ ไม่ถือว่าหนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปวัสดุก็โอเคเป็นหนังนะคะ ซึ่งใครที่ใช้หนังเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็จะต้องลำบากหน่อย ถ้าเกิดว่าฝนตกหรืออะไรเงี้ยโดนน้ำไม่ได้คอยรักษาดีๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าลวดลายมันเหมือน exotic leather นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ exotic นะมันก็คือหนังธรรมดานี่แหละแล้วเขาก็ทำสีทำลวดลายลงไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังสีลอกง่ายเหมือนกันดูจากรีวิวหลายๆ คนที่ซื้อมาใช้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณก็ประมาณ 20,000 ประมาณนั้นนะคะ 20,000 นิดๆนะคะ 20,000 ต้นๆ สามีก็ชอบมากเขาก็จะได้ใส่บ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่แต่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบไหนรองเท้าคู่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโมจะได้ผลิตคอนเทนต์แนวๆนี้ออกมาให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยโมสต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย